ไหว้ใครโยมเทวดาไหว้ใคร โยมบอกว่าไหว้พระพุทธเจ้ามีไหว้ใครอีกไหม ไหว้ใครอีก นะ เทวดาไหว้ใครอีก พระพุทธเจ้า ไม่มีคนอื่นอีกเหรอ นะ ท้าวสักกะเทวราช นะ เดินลงมาจากปราสาท มาตลีเทพบุตรเห็นท้าวสักกะไหว้ไปทุกทิศเลย นะ มาตลีเทพบุตรสงสัยถามว่า ท้าวสักกะไหว้ใคร เป็นถึงจอมเทวดายังไหว้ใครอีก ท้าวสักกะตอบว่าไง ไหว้คฤหัสถ์ ผู้มีศีล เห็นไหม ท่านไหว้มนุษย์ที่มีศีล ไหว้คฤหัสถ์ผู้มีจิตตั้งมั่นตลอดกาลนาน ไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ ไหว้อุบาสก ผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า โยมถูกนัยยะเดียวพระพุทธเจ้าใช้ได้อยู่นะแต่ท้าวสักกะจอมแห่งเทวดานั้นไหว้มากกว่านี้ ไหว้แม้คฤหัสถ์พวกเราทั้งหลายผู้มีศีลผู้มีจิตตั้งมั่นก็คือทำสมาธิมาตลอดกาลยาวนาน เห็นนะ นี่คือสิ่งที่ท้าวสักกะไหว้ เห็นนะ นี่ ผู้บวชแล้วโดยชอบธรรมนะมีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า คฤหัสถ์เหล่าใดเป็นผู้ทำบุญมีศีลเป็นอุบาสกเลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ดูก่อนมาตลีเรานอบน้อมคฤหัสถ์เหล่านั้น นี่พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังถึงการคุยกันระหว่างท้าวสักกะกับมาตลีเทพบุตร เข้าใจไหม เอายกมาให้เพื่อให้รู้ว่า เราทั้งหลายเนี่ยนะมีคุณธรรม ที่จะทำให้เป็นที่เคารพสักการะของเทวดาได้ ถ้าเราประพฤติธรรม เข้าใจไหม ทำตัวเองให้ดี นะ ควรทราบอีกอย่างว่าเทวดาอยากเกิดเป็นอะไร สุคติของเทวดาคืออะไร โยมผู้หญิงคนนี้ตอบว่ามนุษย์ นะ ถูกต้องไปดูคำสอนพระศาสดา เวลาเทวดาใกล้จะตายพระศาสดาบอกว่านิมิตห้าอย่างจะเกิดขึ้น นะ อะไรบ้าง ดอกไม้ย่อมเหี่ยวแห้ง ผ้าย่อมเศร้าหมอง เหงื่อย่อมไหลออกจากรักแร้ผิวพรรณเศร้าหมองย่อมปรากฏที่กาย เทวดาย่อมไม่ยินดีในที่ประอาจของตน นะ เทวดาทั้งหลายทราบว่าเทพบุตรนี้จะต้องเคลื่อนจากเทพนิกายย่อมพลอยยินดีกับเทพบุตรนั้นด้วยถ้อยคำสามอย่าง ว่า ทำให้เราทราบว่าเทวดาเนี่ยตายเหมือนกันเห็นไหม จุติแปลว่าตาย ตายจากเทพนิกาย ดังนั้นเทวดาตายทั้งหมดน่ะไม่มีใครรอดอยู่ นะ ไม่รู้เทวดาที่เราไหว้ตายไปแล้วหรือยังนะ ไปเกิดที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เขาจะอวยพรกันยังไง ขอท่านจากเทวโลกนี้ไปสู่สุคติ ครั้นไปสู่สุคติแล้วขอท่านจงได้ลาภที่ได้ดีแล้ว ครั้นได้ลาภที่ท่านได้ดีแล้วขอจงเป็นผู้ตั้งอยู่ได้ดี ในลาภที่ได้แล้ว ภิกษุทั้งหลายก็เลยถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อะไรเป็นสุคติของเทวดา พระผู้มีพระภาคเจ้าตอบยังไง ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์นี้แหละเป็นส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาทั้งหลาย เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ ไอ้มนุษย์อยากไปเป็นเทวดา ไม่มีความพอดีกันเลยนะ พออยู่เป็นมนุษย์บ่อยๆนะมะเร็งนะ โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนชักอยากไปเป็นเทวดาแล้ว พอไปเป็นเทวดานานๆเบื่ออยากมาเป็นมนุษย์อีกแหม ไม่พอดีเห็นไหม ให้เราพอใจ อัตภาพที่เป็นอยู่นี้ความเป็นมนุษย์นี้เป็นที่ปรารถนาของเทวดา เป็นสุคติของเทวดา ภิกษุถามต่อไปว่าอะไรคือการได้ลาภ อันนี้สำคัญ เทวดาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ย่อมได้ศรัทธาในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว นี้แลเป็นส่วนแห่งลาภที่เทวดาทั้งหลายได้ดีแล้ว ได้ลาภคืออะไรได้ศรัทธาในธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว โยมมานั่งในศาลานี้คงไม่ธรรมดาคงมีศรัทธากันพอสมควร จึงได้สละเวลา นะ เดินทางมาณที่นี้มาเพื่อฟังธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยมได้ลาภแล้วให้สบายใจกันได้เพราะหลายท่านอาจตายจากเทวดามาก็ได้ นะ ได้สุคติแล้วนะได้ลาภแล้วนะ อย่างที่สาม นะเป็นอย่างไรพระองค์บอกอย่างนี้ ศรัทธาของเทวดาใดนั้นตั้งมั่นแล้วมีรากอย่างลงมั่นแล้วอันสมณะ คือนักบวชใดๆพราหมณ์เทวดา มารพรหมหรือใครๆในโลก พึงนำไปไม่ได้ นี้แลเป็นส่วนแห่งการตั้งอยู่ด้วยดีของเทวดาทั้งหลาย ศรัทธาที่โยมมีต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ถูกสมณะเทพมารพรหมใดๆดึงออกไปได้ไหม ถ้าไม่ได้แสดงว่า ลาภของโยมเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีแล้ว เห็นไหม นี่คือพรอย่างที่สาม ขอให้ตั้งมั่นนะจะได้ครบสามประการ อย่าหวั่นไหวนะ อย่าหวั่นไหว นะ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเทวดาจะต้องจุติจากเทพนิกาย เพราะความสิ้นอายุเมื่อนั้นเสียงสามอย่างของเทวดาทั้งหลาย ผู้พลอยยินดีย่อมเปล่งออกไปว่าแน่ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้วจงถึงสุคติ จงถึงความเป็นสหายแห่งมนุษย์ทั้งหลายเถิด นะ เมื่อท่านเป็นมนุษย์แล้ว จงได้ศรัทธาอย่างยิ่ง ในพระสัทธรรมศรัทธาของท่านนั้นพึงตั้งลงมั่น มีรากอย่างลงมั่นในพระสัทธรรมที่พระตถาคตประกาศดีแล้ว อันใครๆพึงนำไปมิได้ตลอดชีพ ท่านจงละกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต และอย่ากระทำอกุศลกรรมอย่างอื่นที่ประกอบด้วยโทษ กระทำกุศลกรรมด้วยกายด้วยวาจาให้มาก กระทำกุศลด้วยใจหาประมาณมิได้ หาอุปธิมิได้ แต่นั้นท่านจงกระทำบุญอันให้เกิดสมบัตินั้นให้มากด้วยทาน แล้วยังสัตว์แม้เหล่าอื่นให้ตั้งอยู่ในพระสัทธรรมในพรหมจรรย์ นะ เราหลายคนคงจะผ่านเวลานี้มาแล้วกันนะ ตอนนี้มานั่งอยู่ในศาลาแล้ว นะศรัทธามีแล้วได้ลาภแล้ว เหลือความหยั่งลงมั่นนี่แหละนะ อย่าให้ใครชักนำไปได้อย่าเซ นะ อย่ามีจิตเหมือนปุยนุ่นพระศาสดาเปรียบผู้ที่ต่ำกว่าโสดาบันจิตจะเบาเหมือนปุยนุ่น ลมพัดนุ่นไปซ้ายนุ่นจะปลิวทางซ้ายลมพัดนุ่นไปขวานุ่นจะปลิวทางขวานะ ดังนั้น ให้วางจิตเหมือนเสาหินยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกนะจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศต้องขนาดนี้นะโสดาบันทั้งหลายนะ ฝากไว้ล่วงหน้าเลยนะ <laughs> โสดาบันทั้งหลายในอนาคตนะอันใกล้ เมื่อเราเป็นผู้ให้ทานดีแล้วเนี่ยการให้ทานนั้น วางจิตอย่างไร การให้ทานนั้นจึงจะนำไปสู่ความเป็นอริยบุคคล คือได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ พระสารีบุตรถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ให้ทานอย่างไร จึงจะเกิดผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ให้ทานอย่างไร ได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ โยมลงไปดูมีการวางจิตหลายแบบ ตั้งแต่ว่า หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ พวกนี้ต่ำที่สุดเลยนะ ก็คือจะได้ไปเกิดเป็นเทวดา ไปเป็นเทวดานะนี่คือผลใหญ่ ชั้นอะไรจาตุมหาราชิกะ ต่ำกว่าเขาเพื่อนนะ สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วต้องเป็นผู้กลับมา คือกลับมาสู่สังสารวัฏอีกเหมือนเดิม ไม่สามารถพ้นไปจากสังสารวัฏได้นี้คือการไม่ได้อานิสงส์ใหญ่ นะ ได้แค่ผลใหญ่ไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่ได้ได้เหมือนกันนะ แต่ได้ไม่เต็มที่นะ อีกพวกหนึ่งนะนี่พวกแรกนี่จำดีๆนะ พวกแรกนี่เขา ให้ทานโดยยังไงหวังผลมีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสมเพราะฉะนั้นเวลาใครสอนโยมว่า ให้หวังผลในทานหน่อยนะผูกพันหน่อยนะสั่งสมไว้นะนี่ อันนี้ จะได้แค่ อานิสงส์ใหญ่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่นะ ขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผล ไม่มุ่งการสั่งสม ให้ทานโดยไม่คิดว่าเราตายไป จักได้เสวยผลของทานนี้แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าการให้ทานเป็นการดีเขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นะ พวกนี้จะเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงส์ เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วยังเป็นผู้กลับมาคือกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ก็ยังได้แค่ ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อันนี้นี่พวกที่สองนะ ไม่ผูกพันในผลแล้วนะไม่หวังผลไม่ผูกพันไม่มุ่งการสั่งสมแล้วแต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ก็ยังไม่สุดอีกเหมือนกัน ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง บุคคลบางคนในโลกนี้นะไม่หวังผลแล้วนะไม่คิดว่าให้ทานเป็นการดีแต่ให้ทานโดยคิดว่าปู่ย่าตายายเคยทำมา ไม่ควรทำให้เสียประเพณีทำไปแล้วกัน ทำตามปู่ย่าตายาย พวกนี้ไปเกิดสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งคือเทวดาเหล่ายามา แต่ก็ยังเป็นผู้กลับมาอีกเหมือนกัน ไม่พ้นสังสารวัฏ อีกพวกหนึ่งไปดูนะ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่หวังผล นะแล้วเขาก็ละเอาไว้เหมือนกันตรัสเหมือนกัน นะแต่คิดว่ายังไง สมณะเนี่ยไม่หุงหากินเราหุงหากินได้การไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า พวกนี้ก็ดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อีกพวกก็บอกสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร แต่เป็นการให้ตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อนประเพณีของฤาษี ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแต่ก็ยังไม่พ้นสังสารวัฏ อีกพวกหนึ่งบอกว่าอะไร นะ ให้ทานโดยคิดว่าจิตจักเลื่อมใสเกิดความปลื้มใจโสมนัสใจ พวกนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ก็ยังไม่ดีอีกนะ คือยังกลับมาสู่สังสารวัฏสุดท้ายเขาให้อย่างไรจำดีๆนะเราให้ทานจะได้วางจิตอย่างนี้ นะ สารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยไม่มีความหวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งกันสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้นะไม่วางจิตอย่างแบบที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่ ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต นะ เขาจึงให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าพรหมกายิกา เขาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว เป็นผู้ไม่ต้องกลับมาคือไม่กลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เป็นอริยบุคคลได้ นะ แล้วไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง นะสิ้นอายุขัยแล้วก็ เป็นอริยบุคคลไม่ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏ เห็นนะ ดังนั้นเวลาโยมให้ทานไหนๆก็ต้องให้ทานอยู่แล้ว นะแล้วก็ให้ทานเป็นประจำอยู่แล้ววางจิตให้ถูกต้องสักนิดหนึ่ง นะ ทีนี้โยมสงสัยไหมว่า ให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตมันวางจิตยังไงอ่ะ ปรุงแต่งยังไง ก็จะเกิดข้อสงสัยใช่ไหม ปรุงแต่งยังไง พระสูตรนี้บอกว่า ไม่ต้องกลับมาใช่ไหมแสดงเขาต้องเป็นอริยบุคคลถูกต้องไหม การให้ทานที่ทำให้เป็นอริยบุคคล ไปดูว่าพระองค์ตรัสไว้อย่างไร ตรัสไว้กับช่างไม้ บอกว่า ถ้ามีธรรมสี่ประการมั่นคงในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์นะ แล้วอันที่สี่ตัวนี้แหละ นะ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือน โยมอยู่คลองเรือนเนี่ยแต่มีใจปราศจากความตระหนี่ อันเป็นมลทิน มีจาคะคือการให้การเสียสละอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ มือเนี่ยชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอใครมาขอเนี่ย เหมาะเลยคนเนี้ยควรแก่การขอมากเลยเธอไปขอก็เถอะขอเราได้แน่ นะ ยินดีในการเสียสละ จำแนกทานอยู่คลองเรือน นี้โสดาบันบุคคล เห็นนะ ดังนั้นโยมอยู่คลองเรือนเนี่ยเป็นโสดาบันได้ด้วยการให้ทานโดยวางจิตแบบนี้ วางจิตละความตระหนี่ พระองค์ตรัสไว้กับใคร นะ เลื่อนไปดูข้างบนสิพระองค์ตรัสไว้กับใครตรัสไว้กับช่างไม้ เห็นนะ ช่างไม้ทั้งหลายเห็นไหมอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าธรรมสี่ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าสี่ประการคือ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินเห็นนะสี่ข้อแค่นั้นเองโยมโสดาบัน ไม่ได้ยากเกินไปนะ